โอเคครับสวัสดีครับนตู่แบล็กฟอกมาเจอกันอีกแล้วครับไอเทมใหม่ไอเทมเด็ดเป็นปืนยิงปลารุ่น P1 P1 นี้เหมาะสมกหนัายิงปลาได้ไงอันดับแรกเลยเป็นงานมินิที่พกแบบไม่ง่ายนะครับสั้นๆ P1 แบบยกยิงนะครับสามารถยิงได้เลยพร้อมลูกดอกอย่างดีเยี่ยงพับให้พร้อมเนี่ยนะกางพร้อมเลยนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับกางพร้อมนะครับและอีกตัวหนึ่งเป็น P1 แบบท้ายพับได้นะครับ นี่นะครับทายพับได้เปิดได้นะครับพร้อมยิงตัวนี้เป็นโลหะนะครับ่างเป็นโลหะนะครับระบบด้ามจับเป็นพลาสติก ABS นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลงาน P1 นี้เป็นยังไงติดตามชมครับนี่คือลูกดอกของ P1 นะครับผมด้ามจะเป็นพลาสติกนะครับหัวก็จะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับขยับละมุนได้นะครับหมุนไป2ชิ้นได้เลยเอาปลาออกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือเราสายนะครับเราสายมัดท้ายนะครับใส่สาย,สายแล้วก็มัดเรามัด,มดเสร็จเรียบร้อยนะครับสายนี่จะเข้าไปในรูร่องได้เลยนะครับเราเราสายเข้าไปในรูร่องได้เลยแล้วเกิดปุ๊บล็อกทันทีตัวนี้เป็นระบบเซฟนะครับถ้าเราดันมาด้านหลังนะครับมันจะเซฟให้เราท,าทันทีเราก็หมุนนะครับหมุนตัวนี้นะครับนะครับกระบอกสายเปิดมีปาาพร้อมละตัวนีตัวแรกจะเป็นตัวเดี๋ยวเราติดตามชมน,นะครับ มันเป็น,ปนยิ่งพับได้นะนะยิงหมิ่นมากเลยนะครับโอเคนะครับนะฝากด้วยนะครับผลงานในส่วนของยกยิง P1 โอเคครับเดี๋ยวจะมาลองตัวที่แบบพับได้นะครับตัวนี้ปรับระดับได้นะครับนี่นะนะครับสามารถปรับระดับความยาวความสั้นได้ อเเดี๋ยวเรามาลองดูกันยิงแบบทะลุตัวปลาเลยครับนี่นะยิงแบบทะลุตัวปลาเลยเลยและความแรงของเขานะครับ เวลาการเอาออกนะครับออกไม่ยากนะครับเราหมุนตรงนี้นะครับขนาดตัวน้อยๆอย่างเงี้ยนะความแม่นความคมชัดเจนนะโอเคครับก็ออกออกง่ายๆออกไม่ยาก P1 วันขอเต็มเน้นๆพีวัมาในราคา799และก็999ส่งบ้านท่านทันที แถมยางทั้งหมดนะครับแปเต้นเลยนะครับสาย P.E. พร้อมลูกดอกอย่างดีนะครับ P.1 เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆรับรองมันครับ